สวัสดีครับวันนี้เพจ Tar Racing จะมารีวิวชุดเครื่องบดวาล์วไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ใช้สำหรับ รถยนต์นะครับ แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ใช้บดวาล์ว เร็วนะครับ ตัวนี้ ใช้ไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ จะมีจุก ยางดูดใบวาล์วหลายขนาดนะครับ ไปในกล่องนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดใช้งานให้ดูนิดนึง อ่ะตัวนี้ กด ลงไปนะครับ อ่ะดูดแรงมากเลย เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องให้ดูนะครับ ตัวนี้ยางมันหนึบมากเลย รอบปรับช้าเร็วจะอยู่ฝั่งด้านขวามือนะครับ จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ราคาทั้งกล่องนะครับ อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะครับ สนใจสอบถามได้ทางเพจหรือโทร ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ สี่